ได้เวลาทำน้ำหมัก ลูกยออีกแล้วนะคะ ลูกยอหลังบ้านค่ะ เราก็จะมีล้างลูกยอให้สะอาดนะคะ ที่ลูกยอที่มันสุกแก่จัดนะคะ แล้วก็น้ำตาลแดง โอเค เราก็จะทำการผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปให้เต็มขวด จากนั้นก็จะน้ำตาลแดงใส่เข้าไป วันนี้เราใช้ภาชนะเล็กนะคะ ก็เลยตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ 1 ลูกจะตัดประมาณ 4-5 ชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลแดงลงไปค่ะ นี่ประมาณใส่ประมาณ 3 ขีดก็พอค่ะ ประมาณนี้ ประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับขวดแก้วที่ไม่ใหญ่มากนะคะ จากนั้นก็จะปิดฝาไว้อย่างนี้ 7 วันนะคะ จนกว่าน้ำกับน้ำของลูกยอกับน้ำตาลมันจะละลายเข้ากันถึงจะเติมน้ำเข้าไปประมาณเกือบถึงคอขวดนะคะ ขวดนี้เป็นขวดกาแฟเก่าที่เอามาใช้รีไซเคิลนะคะ ถ้าเราอยากได้ก็ไปหาตามร้านสรรพสินค้าได้เลยค่ะ เขาขายประมาณ 60 บาทนะคะ อันนี้เราเอามารีไซเคิลใหม่ค่ะ น้ำลูกยอของเราก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์จ้า